ผ่านมาแล้ว 8 ปี ชาวเน็ตขุดเจอภาพนี้ เบลล่า มิว ดูสนิทกันมาก ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้มีดราม่าประเด็นร้อน เมื่อใหม่ดาวิกา มากกี้ราศี มิวนิษฐา และมิ้นท์ชาลิดา แก๊งนางเอกสี่มอได้เมาเพื่อนร่วมวงการ และชาวเน็ตต่างก็พากันโยงไปหาเบลล่าราณีค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ มากกี้เองก็ได้ออกมาเผยแล้วว่า นางเอกคนที่เมาถึงไม่ใช่เบลล่าค่ะ ล่าสุดในโลกโซเชียลนะคะ ก็ได้มีการแชร์ภาพในอดีตค่ะ เป็นภาพงานฟุตบอลประเพณีของช่อง 3 ครบรอบ 45 ปี ซึ่งในปีนี้ก็ครบ 53 ปีแล้วนะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะก็ถูกถ่ายขึ้นไม่ต่ำกว่า 8 ปีค่ะ เป็นภาพของเบลล่าและมิวเดินจับมือกัน ซึ่งทั้งคู่ก็ดูสนิทสนมกันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ปราศจากวีแววเกาเหลาอย่างที่ขาเมาส์เมาส์กันแน่นอนค่ะ